วิธีแก้ดวงตกแบบง่ายๆนะ แบบฉบับพระอาจารย์ 1. ทำบุญตักบาตรตอนเช้า ใส่บาตรด้วยอาหารที่ยังไม่มีใครรับประทานมาก่อนนะ แล้วก็ให้เราได้อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น 2. สวดมนต์เสริมดวงนะโยมนะ พระอาจารย์แนะนำให้สวดหัวใจเศรษฐีวันละ 5 จบนะ ให้สวดว่าอุอากะสะ เพื่อเสริมโชคลาภแล้วก็กำลังใจให้ตัวเอง วิธีที่ 3 ก็คือปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทาน เช่นปล่อยนก ปล่อยปลา หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ เพื่อเสริมบุญบารมี แล้วก็เป็นการต่ออายุให้กับตนเอง และวิธีที่ 4 ก็คือไหว้พระขอพรนะ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือองค์ไหนก็ได้ เช่นหลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อพระพุทธชินราช หรือหลวงพ่ออุดมทรัพย์ ในพระธาตุเจดีย์ศรีสนมชัยวรมันวัดป่าธรรมวงศารามเราก็ได้ แล้วก็วิธีที่ 5 โยมถือศีลแล้วก็เจริญภาวนา ก็คือรักษาศีล 5 รักษาศีล 8 แล้วก็ฝึกสมาธิ หรือก่อนนอนนะให้ไหว้พระ 5 หน สวดมนต์ 3 บทกำหนดก่อนนอน 5 นาที ไหว้พระ 5 หนก็คือกราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ กราบคุณครูบาอาจารย์ แล้วก็กราบคุณบิดามารดา สวดมนต์ 3 บทก็คือสรรเสริญพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ กำหนดก่อนนอน 5 นาทีก็คือนั่งสมาธิก่อนนอน 5 นาทีเด้อ